สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะก็จะมารีวิวสไลม์นะคะ อันนี้เป็นสไลม์สี two-tone นี่นะคะ ก็ที่ไอรีวิวไปคลิปที่แล้วนะคะ ที่มันเป็นสี two-tone แต่ว่าตอนนี้ค่ะไอเล่นไปมันก็เลยเป็นสีนี้ ก็จะมารีวิวแบบ ใกล้ๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะก็จะเป็นของพอตเตอร์ค่ะ เป็นคนสั่งนะคะ ก็อันนี้จะไม่รีวิวนะคะ เพราะว่า น้องเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้แล้วก็มาให้เมื่อกี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ไอขอไม่บอกสูตรนะคะ เพราะว่าสูตรนี้มันเป็นความลับนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็จะมาดูสไลม์เนื้อนี้นะคะ เป็นสีออกชมพูนิดๆนะคะ แล้วก็ออกสีขาวนิดๆเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะมาเปิดกันเลยนะคะ ก็ นี่นะคะ นี่ แล้วก็อาจจะติดมือนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าไอทำแบบพอเล่นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของไอเองนะคะ กระปุกก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวไอจะไปซื้อที่แมคโครนะคะ แมคโครในเมืองนะ ไม่ใช่แมคโครแบบรถแมคโครนะคะ เป็น ชื่อห้างเขานะคะ ห้างเขาชื่อว่าแมคโคร แล้วก็อะไรฟู้ดอะไรจำไม่ได้นะคะ ชื่อมันยาวมาก ถ้าอ่านข้างล่างนี่ตัวไอตัวเล็กๆเนี่ยมันแบบชื่อยาวมาก แต่ว่าที่เขาชอบพูดกันนะคะ ก็คือแมคโครนั่นเองนะคะ ก็นี่นะคะ เนื้อดีมากเลยนะคะ
กำลังจะขึ้นม.3ค่ะ 14ค่ะ ค่ะ ก็ รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาเป็นแม่ทัพของวงค่ะ ความกดดันนะคะ ก็มีอยู่บ้างค่ะ คือกลัวว่าจะร้องผิดแล้วก็จะเต้นผิดค่ะ
ก็คือตอนนี้น้องกำลังทำสไลม์อยู่ด้วยนะคะ ก็กำลังทำตอนนี้เลยนะ นี่นะคะ เนื้อดีมากเลยนะคะ ยืดมากๆเลยนะคะ แล้วก็แผ่ได้บางด้วยนะคะ เดี๋ยวไอซ์จะไปแผ่ให้ดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็มาแผ่กันเลย
อาจารย์เหน่งค่ะ น้องๆมากับรายการของเราก็หลายครั้งแล้ว วันนี้
แผ่ได้บางมากเลยนะคะ แถมยังเห็นหน้าด้วยแบบเหมือนแบบส่องอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ส่องกระจกอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันเลยค่ะ ข้างล่าง ข้างล่าง ก็ออเดอร์นะคะ ก็คือเยอะมากประมาณ 22 คนที่ไอบอกไปในคลิปที่แล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็ที่ไอจำได้นะคะ ก็มีไนท์มีเบียร์ มี หลายๆคนนะคะ มีพี่มีน มีพี่ตอง มีพอตเตอร์นะคะ แล้วก็หลายๆคนนะคะ ยืดมากๆเลยนะคะ
พยายามกันต่อพัฒนากันต่อไปนะคะ ส่วนในเรื่องของโชว์คุณเทียมค่ะ วันนี้น้องพูดได้ว่ามาเป็นปลายดอกทั้งทีมเลย รวมถึงซีจีของรายการเราด้วยนะโอ้ก็มีดอกน่ารักเขามีช่วยหมดเลย มันเหมาะไหมคะกับเพลงนี้มันน่ารักไหมคะ
เนื้อดีมากเลยนะคะ ก็คือถามว่าห้องไอมีเพื่อนใหม่มาไหมก็มีนะคะ มีคนหนึ่งชื่อว่านาตาลีนะคะ คือน่ารักมาก คือเขาเป็นคนที่น่ารักมาก แต่เขาไม่ใช่ลูกครึ่งนะคะ
สิ่งที่คุณมองเห็นนะครับ เปิดมาทีแรกก็โอเคเลยเปิดตานะ จังหวะเฮ้ย เฮ้ยคุณออกแบบโปรนะเนี่ย นี่คือมือโปรของจังหวะ จังหวะแยกจังหวะเก็บจังหวะนะฮะแม้แต่เตะจังหวะยังเก็บได้เลยเมื่อคนพูดเป็นอย่างนี้เด็กๆครับ ขอบคุณนะที่คุณพยายามที่จะมาอีก ด้านที่ด้านนี้แต่คุณมาคุณได้ประสบการณ์และคุณได้เจอครูเต็มๆเลยฮะครูชื่อครูเทียมนะฮะแต่เรื่องจริงทั้งนั้นที่ครูพูดเพราะเป็นอาชีพของครูการเล่นวงดนตรีเมื่อเล่นกันสนุกแล้วเด็กมีความตั้งความปรารถนาของเราวันนี้ครูไม่แน่ใจนะ
คือสไลม์ที่ไอซ์อยากทำมากที่สุดก็คือแบบที่มันเป็นสูตรแบบอะไรนะ ที่แบบที่มันเป็นโฟมโฟมนิดๆนะคะ มันไม่ใช่พัตตี้อะแบบ รู้สึกว่าแบบพอจิ้มไปแล้วมันก็มีเสียงแบบกรืดกรืดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ อยากทำมากอะ ใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ คอมเมนต์บอกนะคะ วิธีการทำนะคะ
การตัดสินค่ะเป็นอย่างนี้นะคะคณะกรรมการทั้งสามท่านจะมีหนึ่งโรงเรียนในแต่ละด้านในใจเพื่อจะผ่านเข้ารอบ
ยืดมากเลยนะคะ
ขอเชิญพี่แคทค่ะ พี่แคทขอเลือก
IG น้องนะคะ ก็ไป follow กันด้วยนะคะ ที่ไอบอกไปคลิปที่แล้วนะคะ ก็ลองไปดูกันได้ อะไรก็คลิปที่แล้ว นะคะ นี่เลย ทั้งยืดแล้วก็ทั้งแผ่ได้บางด้วย เนื้อดีมากๆเลยใช่ไหม นี่ ก็ตอนนี้มีคนส่งไลน์มาหรือเปล่า ก็น่าจะไลน์นะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะคะ เดี๋ยวไอจะไปอ่านไลน์ก่อนนะคะ บ๊ายบาย